สวัสดีครับ วันนี้ก็มีอีก ชุดหนึ่งนะครับสำหรับ drum to disc นะฮะสำหรับดิสเบรกหลังของเรานะครับ ก็รถคันนี้นะเป็นมอเตอร์โฮมนะฮะก็เห็นความสำคัญของเบรก เพื่อให้เบรกมันเนียนขึ้น แล้วก็เบรกมือมีความปลอดภัยมากขึ้นสำหรับรถหนักๆแบบนี้นะฮะลูกค้าเห็นความปลอดภัยเป็นหลัก แล้วก็ได้มาเพิ่มชุดนี้เข้าไปนะครับ เราเรียกว่า drum to disc นะครับ จากดรัมเบรกออกเป็นดิสเบรกแทนนะ ก็จะมีจานเบรกนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นจานบังฝุ่นพร้อมกับตัวก้ามเบรกมือที่อยู่ใน drum ของเดิมนะครับ drum ตัวจานดิสตัวนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือตัวนี้ จะเป็นคาลิปเปอร์ใหม่นะครับ แล้วก็จะมีเห็นดำๆนี้ก็คือตัวที่เพิ่มเติมเข้ามาจะเป็น electric brake ก็คือเป็นเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะครับนะฮะประสิทธิภาพเบรกจะเน้นความเนียนและนุ่มมากกว่าของเดิมนะครับ ก็เป็นชุด kit สำเร็จมาครบหมดเลย ก็จะมีกล่องควบคุมตัวเบรกมือนะฮะ ESPB นะครับนะฮะตัวนี้จะเป็นกล่องควบคุม เรามีกล่องควบคุมมาด้วยนะครับ แล้วมีชุด wiring สายไฟนะครับ แล้วมีอุปกรณ์มาให้ครบเลยนะครับสำหรับชุดเบรกมือของเรานะครับ ก็ถอดของเก่าออกแล้วก็เอาของใหม่ใส่เข้าไปได้เลย ไม่ต้อง modify ไม่ต้องดัดแปลงนะครับ เพราะเราทำเป็นชุด kit สำเร็จมาให้หมดเลย เน้นย้ำนะฮะทุกนี้ทุกอย่างทั้งหมดนี่จะเป็นของใหม่ทั้งหมดนะครับนะฮะ ก็เป็นชุด kit สำเร็จของ Iron Man เรานะที่ทำมาอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เป็นเบรก เพื่อความปลอดภัยของรถที่ท่านขับนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็มาทดลองตัวอย่างมาชมตัวอย่างที่ Iron Man ของเราแห่งนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมีเป็นชุดสำเร็จแบบนี้นะฮะมีหลายรุ่นรถนะครับ ก็มาคุยกันนะมาว่า รถของท่านเป็นรถรุ่นไหนต้องการ จะแปลงจาก drum เป็นดิสมีไหมนะฮะ ก็มาคุยมาทดลองได้ที่เรานะ Iron Man Fashion Store แห่งนี้ของเรานะครับ พร้อมให้บริการครับผม